วันนี้น้องๆค่ะวันนี้ได้มาพรมแดงใช่ไหม เป็นไงบ้างคะรู้สึกวันนี้ได้มาร่วมงาน
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับพวกเราทั้ง4คนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ถ่ายนิตยสารกับทาง MIU ไปแล้วแล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเหมือนเป็น grand opening ของทางนิตยสารเลยก็ดีใจมากที่ทาง MIU เชิญเรามาครับ
ครับผม
ครับผม
เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
ก็
วันนี้เตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมโชว์เล็กๆน้อยๆมาครับให้กับทุกคนได้ชมกัน
งานใหญ่นะวีโชว์เล็กน้อยเหรอ
โชว์เล็กแต่ว่าจัดเต็มครับ
เป็นตู้
ไปได้ดีคุณไปได้ดี
แล้วเราสองคนล่ะคะเป็นไง
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องเรียกว่าเราทั้ง4คนเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับ MIU มาแล้วครับผมถ่าย magazine ครับผม ครับผมด้วยกันแล้วก็ได้มีโอกาสได้เกียรติเชิญมางานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับแล้วก็
ใช่ผมว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าเราได้ร่วมถ่ายกับทางนิตยสารมียูมาอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ ที่บอกไปว่ามีโชว์อะไรมา ก็ต้องบอกเลยว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทั้งสี่คนไม่เล็กผมบอกเลยว่าไม่เล็ก ไม่เล็กนะ
เอาไม่จะเชื่อไม่จะเชื่อ โชว์เราเนี่ยเป็นคู่หรือว่าสี่คนเลย
เป็น
สี่คน
สี่คนเลยครับ
แต่ว่าก็จะมีทั้ง moment 4คนและ moment คู่ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
เรียกว่าความหวานไม่แผ่ว
ไม่แผ่วครับ
ตัดขาเลย
สู้ตาย
มันจะสู้ในซีรีส์ได้ไหมคะ
สู้ได้ไหมเหรอครับ
อันนี้ต้องให้ทุกคนตัดสินแล้วแหละครับว่าสู้ได้หรือเปล่า
เรียกว่าไม่แพ้กันดีกว่า
ไม่แพ้กัน
แน่นอน สองคู่เนี้ยขอขิงหน่อยสิว่าวันนี้ใครจะหวานกว่ากัน
ผมน่าจะหวานสุดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยเหรอเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นก็น่าจะ ถ้าถามว่าสู้กันไหมเราคงจะคนละ feel กันมากกว่าเพราะว่าหวานด้วยกันทั้งคู่เนาะเหมือนในซีรีส์เลยครับผมพระรักสมใจกับพระพายหมายฟ้าเนี่ยก็มีความหวานที่ต่างกัน
แต่พี่รู้ว่าคิดชอบขิงนะ
บอส
ยังไง
บอสถึงบอสว่าบอสจะหวานที่สุดอะ แต่คู่พี่อะก็น่ารักที่สุดได้เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรคู่พี่น่ารักใช่ไหมแล้วคู่เราอะยังไง ไปสิ
คู่เราน่ารักกว่า
เอ้ย
ขิงเลยเป็นไง
เอาเป็นว่าเราคงขิงได้เท่านี้ฝากพี่พี่แฟนคลับทุกคนเป็นคนตัดสินใจแล้วกันครับ
พี่แฟนคลับทุกคนครับ
ซีรีส์เป็นไง part ของเพื่อนเป็นไงบ้างสู้ part เราได้ไหมเพราะ part เรามันทำแล้วเนาะ part ของเพื่อน
ก็จริงๆคือเราเหมือนผมก็อยู่ดูเนาะอยู่เหมือนอยู่ปั่นเทรนอะไรเงี้ยก็ดูแบบเอ้ยทำไมพระพายกับสกายอ่ะน่ารักจัง คือแบบ ถ้าทุกคนเห็นผมทวิตเงี้ยผมก็ปักเมนแล้ว ไม่ปักเมนกับ ก็เป็นแบบน้องสกายอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนเล่นอยู่กับเพื่อนนี่ก็น่ารักเหมือนกันผมก็ยังพูดอยู่เลยว่าเอ้ยทำไมน่ารักจังน่ารักกว่าตอนอยู่กับผมอีกใช่
โอ้คุณดุไง
เอาเหรอโอ้ยผมดูเหรอ
ชอบต้องบอกว่าชอบทั้งสอง part ครับผมมันเป็นความน่ารักที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งคู่นี้ก็จะมีเสน่ห์ของคู่นี้เหมือนกัน ผมนั่งดูอยู่ผมก็ชอบแบบพี่พีทเล่นแบบได้น่ารักมากเลยฟอร์ดก็แบบเท่มากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทวิตเตอร์มัน hot ตามที่ on air เป็นยังไงบ้าง เราสอบเป็นยังไงบ้าง
บอกถึงความรู้สึกของ EP สุดท้ายดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็เราขอบคุณพี่ๆแฟนคลับเสมอที่ทำให้ซีรีส์ของเราเนี่ยเหมือนติดเทรนด์ไม่ว่าจะเทรนด์ในไทยเทรนด์อันดับโลกก็ตาม แต่ว่า EP สุดท้ายที่ผ่านมามันเป็นครั้งแรกเลยที่ซีรีส์ของเราติดอันดับ1 worldwide ของโลกครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ เป็น moment ที่แบบว่า ทุกคนในบริษัทคือแบบกรี๊ดออกมาพร้อมกันว่าแบบขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
ขอ moment ตอนนั้นหน่อยได้ไหม
อุ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นอะคือตอนที่แบบ
ตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
พี่จำได้ว่าวันนั้นอะฟอร์ดอยู่ข้างล่าง แล้วฟอร์ดเป็นคนที่เห็นอันดับหนึ่งก่อนแล้วฟอร์ดวิ่งขึ้นบันไดขึ้นมา
ครับผมเหรอครับได้ดิผมอีกแล้วก็ได้มา
ผมอะคือผมได้ยินเสียงว่ามีคนตะโกนว่าเฮ้ยเทรนโลกอันดับหนึ่งแล้วทุกคนก็แบบอู้ดีใจดีใจกันเลยผมหันไปซ้ายปุ๊บผมเห็นเนี่ยคนเนี้ยยืนน่ะน้ำตาไหล ดีใจ
แต่ก่อนที่จะไป part พิเศษของคู่เนี้ยเคยเครียดถึงขั้นที่แบบกังวลว่าใน part ของเราแบบเฮ้ยแฟนๆจะสนับสนุนไหมแต่ณวันเนี้ยคู่เราก็โดนสนับสนุนไม่แพ้แน่ๆเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างอันนี้อยากให้พูดจากความรู้สึกในใจเลย
ครับก็รู้สึกขอบคุณครับรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะ เราอยากให้ซีรีส์เราทั้งเรื่องนี่แหละไปด้วยกันเพราะว่ารู้สึกว่า ทั้งสอง part มันคือเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยเราอยากให้มันไปด้วยกันอยากให้ทุกคน support เราด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเมื่อถึงวันนี้ทุกคน support เรา เหมือนกันอย่างเงี้ยเราขอบคุณมากๆไม่ใช่แค่พี่แฟนคลับแต่ก็พี่ๆสื่อทุกคนก็ support พวกเราเหมือนกันรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงๆเพราะไม่มีพี่สื่อก็ไม่มีใครเสนอข่าวให้พี่แฟนคลับได้เห็นเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าตอนแรกที่ part โนอึลกับบอสจบอ่ะมันมีความกดดันอยู่สูงมากเพราะเหมือนกับว่า น้องทำออกมาได้ดีมาก ดีดีมากๆจนแบบว่าทุกคนให้การต้อนรับแล้วทุกคนให้ความสนใจ แต่ว่าพอมาถึง part ผมมันมีเหมือนมีซีนดราม่าเยอะกว่าของ part แรกก็เลยกังวลว่าวิพี่แฟนคลับทุกคนอาจจะยังชอบอยู่หรือเปล่า แต่เหมือนพอยิ่ง on air จนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่า ดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกว่า มีคนให้การตอบรับเราดีมาก มีคนชอบมีคนชม รู้สึกดีทุกครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซีรีส์ on ตอนใหม่อะครับพี่แฟนของทุกคนก็แบบจะชมว่าแบบการแสดงดีมากเลยคือเรารู้สึกว่าเท่าเนี้ย คือ complete แล้วสำหรับ อาชีพนักแสดงของเรา
ใช่
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่ทำข่าวของเรามาถึงตอนนี้ด้วยครับ
ความพิเศษไม่จบแค่นี้
ใช่
มีพิเศษยังไงนะ
EP พิเศษก็ คืออยากบอกว่าทุกคนอ่ะดูให้กำลังใจ พายุเรนพระพายสกายมาช่วงที่เขาจีบกันจนแบบจนเขาแบบ
อ่า
ได้คบกันแล้ว
ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็น moment ที่เวลาที่เขาเป็นแฟนกันอะเป็นยังไงบ้างด้วยครับก็จะอยู่ในตอนพิเศษครับ
อ่าก็
ใช่
หลังจากรักกันแล้วอ่า
แฟนๆต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะที่จะไปเจอเรา
โอ้ยเตรียมพร้อม
ครับก็
อ่
ยังไง
เตรียมใจ
า
บ้าง
ไหมเตรียมใจไหม
ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรก็ได้ครับผมก็ สัญญาว่า EP พิเศษเนี่ยจะได้ความสุขกลับบ้านกันทุกคนแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แต่ก็รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมครับ
อืม
ถ้าพลาดแล้วจะยังไงบ้างคะเนี่ยมันพิเศษขนาดนี้ถ้าแฟนๆพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อะไรนะครับ เอาจริงถ้า ใครกดบัตรไม่ทันเนี่ยครับเราก็มีขายมีเป็นใน Vimeo ครับเป็นออนไลน์เนาะก็สามารถตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ซื้อได้ครับวันที่18นะครับเวลาบ่าย 2ครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ Vimeo ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นการดูพร้อมกับพวกเราในวันที่ 16 พฤศจิกายนช่วง 4 ทุ่มครับ
และนอกจากนั้นเนี่ย
นั้น
นั้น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 
ยังไง
เรายังมี box set กันอีกด้วย
อ่า
อ่า
box set นี่มันพิเศษยังไงไหนเราลองว่าไป
ยังไง
อยากจะบอกว่า
เรียกได้ว่า
เราจะได้เห็นซีนต่างๆที่เราได้เห็นในซีรีส์
อ่า
ใช่
มันมีมากกว่านั้นครับผมทุกคน
ใช่ เรียกว่ามันจะขยายออกไป
ใช่มันจะขยายเพิ่มเข้าไป
รวมถึงเบื้องหลังนู่นนี่นั่น
คือบางซีนที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมจบแค่นี้จริงๆอ่ะมันยาวกว่านั้นครับแต่อยู่ใน
ใช่
box set
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็บางคนที่รู้สึกว่าอุ้ยซีนเนี้ยอารมณ์มันแบบอยากให้มีมากกว่านี้อีกใน box set ก็อาจจะมีมากอย่างที่ทุกคนอยากได้ครับ
ใช่เราก็จะได้ของที่สุด exclusive ด้วย
เอ้
ครับผม
หลายๆอย่างก็รอติดตามใน
ยนี่ได้แล้ว
ใช
เราสา
ใช่ครับ
่ครับ
มารถติดตามได้ทาง Mimiwai
ครับผม
แต่รู้สึกว่าความปังของเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดอะไรนะในเดือนธันวา
นั่น
อ่า
เดือนธันวาเนี่ยเราจะมี fan meeting ครับทุกคน
ใช่
ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเริ่มประกาศแล้วครับวันที่ 21 นะครับเดือนนี้ก็เดี๋ยวทาง MIUI Official ครับจะเริ่มประกาศรายละเอียดต่างๆแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณครับ
บ